โอ้โห แว่นขยายราคาเขาขนาดนี้แล้วเหรอนะครับ มีติดไว้นะครับสำหรับ พออายุเยอะแล้วสายตามันเริ่มไปอ่ะผมอ่ะใช้งานคอมพิวเตอร์เยอะนะก็เลยไปนะครับ ก็เลยต้องเอาไว้ดูตัว C แบบนี้นะครับเนี่ยดูตัว C ดูตัว R นะครับ ดูอุปกรณ์นะครับ เบอร์อะไรนะครับเนี่ยนะครับ นี่ดูเพื่อนๆดู โอ้ยสว่างมากอะนะครับ แล้วเขามีไฟนี่นะนี่อันนี้ไฟใช้ถ่าน 3A นะครับ ใส่ตรงนี้นะครับถ่าน 3A นะครับ ดูอุปกรณ์บางทีก็ส่องเล่นไปงั้น <laughs> นะครับ มันสวยดีอะนะครับ แล้วก็ดูเบอร์ได้นะครับ ดูเบอร์เอ้าไม่ได้ส่องกล้องมาแพนกล้องมาโอเค นี่เป็นสล็อตของ CPU นะครับนี่นะครับ บางทีให้ลูกๆส่องอะไรเล่นนะครับ เรียนรู้กันไปนะครับ บางทีมันไม่เห็นนะครับ นี่ตัวหนังสือบางคนอ่านนะครับ นี่เลยไม่ได้เลยนะครับนี่ นะครับ บางทีเราขยายขึ้นมานะครับ ไม่มีอุปสรรคหรือความยากลำบากใดที่ไม่สามารถเอาชนะได้นะครับ โอเคนะบางทีวันนี้มาแนะนำแว่นขยายนะครับ มีไฟด้วยนะครับ แล้วก็ราคานี่ถูกมากนะครับ ลองกดดูแล้วจะตกใจนะครับ ไม่ต้องต่ำกว่า1ใบแดงมีทอนแน่นอนราคาเขาเบาแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้นะจิ้มที่ตะกร้าได้เลย